สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาที่ไปซื้อลำไยนอกโลกวันนี้ ผมจะมาเล่นเกม Garena Free Fire ผม วันนี้ลืมไปเลยผมกำลังได้แล้ว นี่ไง เดี๋ยวเราเล่นร่างสองกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเล่นร่างสองกัน แม่ขยับกล้องหน่อย ขยับกล้องหน่อย โอเคครับ มาเลย หมาป่าเดียวดายจัดไป แล้วก็ ไม่ต้องบอกหรอก เอ้ยไปเล่นกับเพื่อนดูดีกว่า มีเพื่อนเปล่าเอ่ย นี่ไง นี่ไง เนี่ยเอาคนนี้เลยเล่นเกมเนี่ย ดูดิจะมาเปล่า ไม่มา ไปดูสหายโสดนะก็ได้ ไปดูคนนี้สิมาเปล่า มาแล้ว เดี๋ยวบอกเขาก่อนว่าเราทำคลิป
เล่นป่าเล่นป่า
<laughs> เราทำคลิป เอา กลุ่มถูกยึด กลุ่มถูกยึดโดยเพื่อนของคุณ โห เดี๋ยวสหาย ไม่มาเหรอ เขาน่าจะไม่เล่นอ่ะ สหายโสดนะเนี่ย มันแกนสีดาว ช่างเขาเถอะไปเดี๋ยวเราไปเล่นคนเดียวแหละครับ ไปหมาป่าเดียวดายไป เรียบร้อยครับมาแล้ว ปล่อยมือเลย เดี๋ยวผมจะอ่อนให้เขาหนึ่งตานะแล้วเราก็จะไป บู๊กับเขาเลยครับ เดี๋ยวเราอ่อนให้เขาก่อนสองตาสามตาอะไรเงี้ย สักสองตาแล้วกันอ่อนให้เขาก่อน เดี๋ยวแล้วอะไรกระพริบกระพริบเนี่ย ฮะมันคืออะไร มันคืออะไรวะ โอเคครับ มันเลือกแล้ว ยังไม่ได้เลือกเลย เขามาย่อให้เรา อ่ะใครย่ออ่ะย่อ อ่ะ ย่ออ่ะ นี่มันเกมต่อสู้ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว เกมต่อสู้กลายเป็นเกม หลงรักเฉย ผมพูดเล่น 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 เดี๋ยวยังไงผมก็ต้องยิงเขา นี่มันเกมต่อสู้นะครับ มันไม่ใช่เกมนี่นะ โอเค เราให้เลือดเราเหลือแค่นี้ก่อน อ้าว <laughs> ตอนนี้ผมเอาจริงแล้วนะ ตอนนี้ผมจะไม่ย่ออะไรแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราผมเอาจริงเลย เฮ้ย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 เออตกใจหมดเลยโอ้โหคิดว่าจะตายซะแล้ว มันเป็นเกมต่อสู้ครับ มันไม่ใช่เกมย่อกัน โอเค ครั้งนี้เขาเลือกปืนนะครับ โอ้ย Desert ว่ะ เฮ้ย Desert เหรอ ว้าวเฮ้ย อะไรวะเนี่ย บ้าอีกแล้ว อยู่ไหนวะ มาดิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เฮ้ย เฮ้ย ไม่ธรรมดาน่ะ rank gold rank gold อ่ะ โอ้ ผม rank silver ผม rank silver ผมสู้ไม่ได้ ช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ยพอได้อยู่ พอได้อยู่ โอเคครับ ไป เอาจริงเลย อย่า เอาอยู่ไหนวะ เฮ้ย เอ้า หัวเลยเหรอ หัวเลยเหรอ เกินไปเปล่า ตึงไปเปล่า นี่ไงเนี่ยอายุเคสอนผมมาแล้ว อายุเคเขาสอนผมมา เขาบอกว่าให้เราอ่ะ เนี่ยรูดหัวแบบเนี้ยทุกคนเนี่ยอายุเคเขาสอนผมให้รูดหัวแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย เออเดี๋ยวตาหน้าผมใช้ Desert เลย มั่นใจไปไหม มาดิครับ ตึง ตึงครับ ผมบอกเลยโคตรตึง รีเวอร์กับแรงโกตอนนี้ผมต่อให้หน่อย เออ ผมอยากต่อให้เขา ผมอยากใช้ Desert ไง ต่อให้เขาก่อน ต่อให้เขาเลย ต่อให้เขาเลย เขาอยู่ไหนวะ เขาอยู่ตรงนี้ ผมต่อให้เขาก่อนเลย ต่อให้เขาเปิดมาก่อนเลยครับ มาดิ มาดิ เอ้ยต้องให้ผมเดินไปใช่ไหมจ๊ะ เนี่ยเขาเปิดผมแล้วเขาเปิดผมแล้ว เขาเปิดผมแล้ว ก็ยิงดีๆสิยิงดีๆยิงดีๆเฮ้ยยิงดีๆไประเบิดก็สวยเลย โอเค มาตอนนี้ผมเอาจริงแล้วนะเอาจริงแบบเอาจริงเอาจังเลยนะ อันนอมียิงขู่ครับ ตอนนี้ผมเอาจริงเฮ้ยอ้าวเขาเลือกปืนเหรอ เอาว่ะปืนนั้นก็ได้ เหมือนกันอะปืนไหนก็เอาหมดอะ อุ๊ย <laughs> ขอโทษ รู้สึกปืนนี้มันจะกดย่อไม่ได้นะ เอ้ยอย่า เฮ้ย จะเอาเหรอจะเอาเหรออุ้ย โอ้ย เฮ้ยมันไม่โดนหัวมันแตกนะ อันนอซ้ำศพเหรอ ซ้ำศพเหรอ ได้ซ้ำศพก็ซ้ำไปเถอะ อยู่ไหนวะ นี่ไง เอามาครั้งนี้ผมเอาจริงแล้วนะผมแพ้ช่างมันแต่ผมจะเอาจริงแล้ว อ่ะผมเอาจริงแล้วนะ เผื่อแพ้เอาท็อปสันด้วย ไปดิ อ้าวจะซื้อซองควงด้วย แป๊บนึงครับ มาดิ อยู่ไหนอะ เฮ้ย ช่วยด้วย ที่จริงคือล็อกตัวเองไว้ก่อนเลย เรียบร้อย เรียบร้อย หรือจะ4 5เฉยเลย อะไรกันครับเนี่ยมันเป็นไปได้ไงอ่ะ โอเคก็ใครอยาก ดู ID ผมเนี่ยก็เดี๋ยวให้ดู ID ก่อนเดี๋ยว ให้ดู ID นะครับว่า ID คนเก่งมันเป็นแบบไหน เก่งดีเมื่อกี้ตายคาป้อม เดี๋ยวให้ดู UID นะครับ กล้องมันไม่เห็นอะ4749นะครับ 4749176097นะครับ UID ผม ใครอยาก add นะครับ ไปขอคนอื่นเป็นเพื่อนดีกว่า ใครดีวะ เออ อ่ะพิมพ์ไปมั่วๆครับ ไม่รู้จะมีป่ะนะ เฮ้ย มี คนนี้นะครับ เออ ชื่อ เอ้ย GM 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 ลุงชื่อ GM โอ้โห ชื่อโคตรกวนอะ โอเคก็เดี๋ยวให้ดูชื่อด้วย นี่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 ชื่อผมนี่ เอากดผิดอีก เออ ถ้าเกิดมองไม่เห็นนะ PUTTER2952W นะครับ ก็คือ putter 2952W นั่นเอง โอเคก็คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครอยากมาดูอีก คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวจบคลิปแล้ว บ๊ายบาย